ชายคนหนึ่งขึ้นเครื่องบินครั้งแรก และพอถึงจุดตรวจเขาถูกแจ้งว่าห้ามนำนมขึ้นเครื่อง ด้วยความเสียดายนมเขาจึงยกดื่มจนหมดในทันที ท่ามกลางสายตาผู้โดยสารที่มองมาด้วยความตกตะลึง พอนมหมดแล้วก็ผ่านขึ้นเครื่องได้อย่างราบรื่น บนเครื่องเขาพยายามเริ่มบทสนทนากับชายที่นั่งข้างๆ แต่ชายคนนั้นบอกว่าบนเครื่องไม่ควรใช้เสียง ไม่นานหลังเครื่องทะยานขึ้นฟ้า เขาเริ่มรู้สึกคลื่นไส้จากนมที่ดื่มเข้าไป ชายข้างๆ เห็นอาการไม่ดี เลยยื่นถุงอาเจียนให้ แต่เขาดันกลืนมันกลับลงไปทำเอาชายคนนั้นช็อกยิ่งกว่าเดิม ไม่นานเขาเริ่มเวียนหัว จึงรีบเรียกแอร์แล้วถามว่าขอเปิดหน้าต่างรับลมหน่อยทำเอาชายข้างๆ ถึงกับสะอึก เขาเริ่มหวังว่าเครื่องจะลงฉุกเฉิน ชายข้างๆ เลยบอกว่านอกจากเกิดพายุหนักๆ ไม่งั้นไม่มีทางหรอก เขาเลยภาวนาให้เกิดพายุ และปรากฏว่าฟ้าฝนเป็นใจ เครื่องบินต้องลงจอดฉุกเฉินจริงๆ ผู้โดยสารทั้งหมดถูกย้ายไปขึ้นรถไฟแทน แล้วเรื่องสุดพีคก็เกิดขึ้น เขากับชายคนนั้นดันมานั่งข้างๆ กันอีกครั้ง และที่แปลกยิ่งกว่าคือ หนึ่งในนั้นใช้ตั๋วปลอม